ตอนนี้พลเอกประยุทธ์จะจบยังไงคนส่วนใหญ่นะบอกว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องเกิดความรุนแรงนะจะต้องมีการบาดเจ็บ จะต้องมีการล้มตาย จะต้องมีการรัฐประหารปรากฏว่าในเดือนกันยายนนะก็ไม่มีการบาดเจ็บไม่มีการล้มตายโดยเฉพาะวันที่19ถึง20ไม่มีการบาดเจ็บไม่มีการล้มตายไม่มีการรัฐประหาร นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ลาออกนะทีนี้คนก็จับตามองทำไมมีบทความอย่างนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ม็อบกำลังลุกขึ้นมาทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับขณะเดียวกันสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้มันไหวนะครับจุดจบของพลเอกประยุทธ์นะจะเหมือน กับ10นายพลเหล่านี้ไหมฟันธงไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะถ้าจะดีก็อย่างมากก็เหมือนกับพลเอกเปรมอย่างไรก็ตามจะจบอย่างไหนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์ นะครับพลเอกประยุทธ์เขาพอหรือยังถ้าเขาไม่พอมันก็จะเกิดแรงต่อต้านเกิดขึ้น ถ้าเขาพอในจุดที่พอดีพอดี3ปี4ปี5ปีแล้วพอดีพอดีแล้วแต่เนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เขาจบสวยนะครับอย่างพลเอกเปรมเนี่ยก็จบสวยพอมีการเลือกตั้งใหม่ทุกพรรคการเมืองแห่เข้ามาขอทั้งบอกโอ้พอแล้วป๋าพอแล้วนะฮะก็เป็นที่มาของการพ้นจากตำแหน่งแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้า เป็นองคมนตรีต่อมาก็ได้รับการโปรดเกล้าเป็นประธานองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่9สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ จุดจบ10นายพลซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจฮะแล้วก็มีการโหวตเรื่องนี้ว่าจุดจบ10นายกนะซึ่งเป็นนายพล นะฮะม็อบไล่ล่า ออกแล้วก็ถูกยึดอำนาจ นะครับซึ่งก็เป็นบทความนะครับที่เขียนโดยประชาชาตินะครับ เขาเขียนแบบนี้ฮะบอกว่าในวงสนทนาทางการเมืองทั้งในสภาและนอกสภาไปจนถึงวงทำเนียบรัฐบาลต่างเดากันฉากจบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา2ไปต่างๆนานา เพราะรัฐบาลอยู่ในวาระถดถอย นะครับเผชิญกับวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองนะครับฉากจบเลวร้ายที่สุดคือการรัฐประหารเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีด้วยกลไกนอกรัฐธรรมนูญนะครับหากเบาขึ้นมาหน่อยคือการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในระบบรัฐสภานะครับใช้กลไก รัฐธรรมนูญมาตรา 272 เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ อีกอันก็เป็นการหักมุม 180 องศานะครับในขณะที่หรือพลเอกประยุทธ์ชิงลาออกยุบสภานะครับเขาบอกว่าพลิกไปดู นายกรัฐมนตรีที่เป็นทหารในประวัติศาสตร์มีเส้นทางมาจากอำนาจไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในการลงนะครับบางคนถูกรัฐประหาร บางคนถูกชุมนุมขับไล่ลงจากตำแหน่งบางรายถูกรัฐประหารเงียบ ต่อมานะครับก็จบฉากของนายกทหารที่มาจากการรัฐประหารและมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด10คน นะครับพระยาพหลพลพยุหเสนาหรือพจน์ นะครับพหลโยธินเป็นนายกคนที่2แต่เป็น นายกคนแรกที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจาก 20 มิถุนายน 2476 พระยาพหลพลพยุหเสนาแกนนำคณะราษฎรได้ใช้กำลังทหารยึดอำนาจ กลับคืนมาจากรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดาที่ทำให้เกิดการรัฐประหารเงียบด้วยการงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา นะครับ มาตรา ตราพระราชกฤษฎีกาปิดสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 1 เมษายน 2476 จากนั้นพันเอกพระยาพหล นะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรี 5 ปี ตั้งแต่ 21 มิถุนายน 2476 ถึง 21 ธันวาคม 2481 แต่ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีพันเอกพระยาพหลตัดสินใจยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ เพราะพ่ายแพ้มติเรื่องของการพิจารณางบประมาณนะครับเมื่อเดือนกันยายนปี 2481 ก่อนตัดสินใจไม่รับตำแหน่งหลังจากการเลือกตั้ง ทำให้จอมพลป.พิบูลสงครามได้รับการเลือกตั้งจากสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนั้นก็เป็นการยึดอำนาจกันเองหลังจากที่มีการยึดอำนาจจากรัชกาลที่ 7 มา ในสมัยยุคจอมพลป.พิบูลสงครามนะฮะเจ้าของสมญานาม นะครับจอมพลกระดูกเหล็กขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีถึง2ช่วงโดยช่วงแรกเป็นนายกแทนพันเอกพระยาพหลก่อนลาออกจากตำแหน่งเมื่อเดือน วันที่ 1 สิงหาคม 2487 เพราะสภาผู้แทนราษฎรไม่อนุมัตินะครับร่างราชบัญญัติพระราชกำหนดนะครับระเบียบ ราชการบริหารนครบาลเพชรบุรีนะครับพ.ศ. 2487 จากนั้น จอมพลป.กลับเข้าสู่ตำแหน่งนายกอีกครั้งหลังการรัฐประหารในปี 2490 อยู่ยาว 9 ปี 5 เดือน นะครับเพราะถูก นายทหารรุ่นน้องจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ในฐานะ ผู้บัญชาการกองทัพบกยึดอำนาจทำให้จอมพลป.ลี้ภัยไปยังประเทศญี่ปุ่น จบชีวิตที่นั่นจอมพลป.ก็เป็นคนของคณะราษฎรนะฮะก็ยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมาสุดท้ายก็โดนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งอยู่ในฝั่งของอำนาจเดิมซึ่งเป็นลูกน้องเดิมทำการยึดอำนาจ พลเรือตรีนะครับถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับเขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 8 ไม่ได้มาจากการปฏิวัติรัฐประหารแต่มาจากการเลือกตั้งเขาเป็นสส บ้านเดียวกับปรีดีพนมยงค์นะครับทว่าหลังการสวรรคต ของในหลวงรัชกาลที่ 8 แรงบีบให้ปรีดีต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแม้เลือกตั้งใหม่ปรีดีก็จะได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งแต่ก็ปฏิเสธ โดยให้พลเรือตรีนะครับถวัลย์สส พระนครศรีอยุธยาตัวแทนเพื่อลดแรงเสียดทาน อย่างไรก็ตามนะครับการบริหารของรัฐบาลของนายถวัลย์ กลับเกิดปัญหานะครับซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องมาจากการสวรรคตนะครับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับสะเทือนถึงปากท้องคนในประเทศช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับรวมถึงความขัดแย้งสะสมที่กองทัพมองว่าถูกกระบวนการเสรีไทยแย่งซีน มีการเดินขบวนพร้อมอาวุธที่ทันสมัยกว่าเนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา หลายๆปัจจัยมาพันกันจนทำให้การเมืองระเบิดจนเกิดการรัฐประหารวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 นะครับหลังจากถูกรัฐประหารเขาได้ลี้ภัยไปอยู่ที่ฮ่องกงระยะหนึ่งก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับกระทั่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยวัย 87 ปีนะครับต่อมาก็จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับหลังจากยึดอำนาจจอมพลป.สำเร็จเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2500 จอมพลสฤษดิ์ได้ตั้ง นายพจน์สารสินอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพื่อเตรียมเลือกตั้งใหม่ต่อมาพลโทถนอมกิติขจรยศขนาดนั้นนะครับนั่งเก้าอี้นายกแทนอีกครั้งเนื่องจากไปรักษาตัวที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาถึงเมืองไทยจึงปฏิบัติการขอเก้าอี้คืนนะครับขึ้นนั่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2502 จนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมในขณะดำรงตำแหน่งนายกด้วยโรคไตพิการเรื้อรัง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2506 นะครับที่ผ่านมาว่ากันว่าการเดินทางกลับมาของจากสหรัฐอเมริกาของจอมพลสฤษดิ์รับรู้ถึงสภาพสังขารตัวเองว่าอยู่ได้ไม่นานจึงวางแผนสร้างประเทศใหม่ตามแนวทางสหรัฐสปอนเซอร์ใหญ่ทางการเมืองขณะนั้นแล้วเก้าอี้นายกก็ถูกส่งต่อให้ จอมพลถนอมกิติขจรนะครับในยุคจอมพลถนอมกิติขจรนะสืบทอด อำนาจจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2506 นะครับสิ่งที่ตามมานะครับ 2506 เว้นวรรคเผด็จการเปิดให้มีการเลือกตั้งช่วงสั้นๆโดยหัวหน้าพรรคนะฮะ สหประชาไทยและนายกจากการเลือกตั้ง กระทั่งยึดอำนาจตนเองอีกครั้งนะครับก่อนลงเอยด้วยเหตุการณ์ 14 ตุลา 2016 นะครับก่อนลี้ภัยการเมืองนอกประเทศไปที่บอสตันนะครับรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาพร้อมครอบครัวแต่ก็อยู่ได้ไม่นานก็ถูกคนไทยที่นั่นต่อต้าน ก่อนมาปักหลักที่สิงคโปร์พร้อมบวชเป็นสามเณร กลับมาประเทศไทยนะก็กลายเป็นชนวนให้เกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาในปี 2019 มันถูกขับไล่ นะครับโดยกลุ่ม นิสิตนักศึกษานะครับชุมนุมประท้วงขับไล่ในขณะที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นะครับพลเอกเกรียงศักดิ์ก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ธานินทร์ไกรวิเชียร เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2520 นะครับและเปิดให้มีการเลือกตั้ง 22 เมษายน 2522 แต่กลุ่มกิจสังคมที่นำโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้รับการเลือกตั้งมากที่สุดด้วยคะแนนเสียง 82 คนจากสมาชิกทั้งหมด 301 คนแต่พลเอกเกรียงศักดิ์ก็อาศัยเสียงวุฒิสภานะฮะเสียงสสพาเข้าทำเนียบรัฐบาลรอบ 2 ด้วยเสียง 311 เสียงทว่านะฮะรัฐบาลของเกรียงศักดิ์ต้องเจอกับแผน ซ้อนนะฮะบีบให้ออกกลางอากาศหลังจากที่เสียการสนับสนุนทางการเมืองสสและสวจนเจอวิกฤตศรัทธาสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำรัฐบาลตัดสินใจ เพิ่มราคาน้ำมันตามราคาตลาดโลกบรรดานักการเมืองจึง รวมเสียงยื่นญัตติขออภิปรายไม่ไว้วางใจกำหนดไว้ 3 มีนาคม 2523 แต่ปรากฏว่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชิงลาออกไป ในสภาเสียก่อนในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2523 แล้วเสียงในสภาทั้งสสและสวก็พร้อมใจสนับสนุนให้พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์รัฐประหารเงียบเป็นแผนสมคบคิดเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนะก็เขาพูดกันอย่างนั้นความจริงเป็นยังไง <laughs> ก็ไม่บอกแล้วกันนะความลับ <laughs> เป็นความลับ ในขณะที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ก่อนที่พลเอกเกรียงศักดิ์จะสละเก้าอี้พลเอกเปรมถูกพรรคการเมืองทาบทามให้มานั่งตำแหน่งผู้นำ ประเทศแทนนะครับแต่ว่าพลเอกเปรมบอกกับนักการเมืองที่มาทาบทามว่าผมไม่พร้อม นะพลเอกเปรมเล่าว่า ตั้งแต่พี่เกรียงนะฮะเริ่ม ซวนเซนะเริ่มมีปัญหาในสภาเพราะว่าพี่เกรียงไม่มีพรรคการเมืองนะฝ่ายพี่เกรียงมีแต่พวกที่ไม่สังกัดพรรคการเมืองพี่เกรียงก็เริ่มมีปัญหา แล้วพวกพรรคต่างๆอย่างคุณวีระมุสิกพงศ์คุณสัมพันธ์ทองสมัคร คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับซึ่งอยู่พรรคประชาธิปัตย์ พวกนี้มาทาบทามชักชวนว่าช่วยไปนั่งหน่อยได้ไหมตอนนี้ก็ ไม่มีใครแล้ว ผมต่อไปเพราะ 1 ไม่อยากเป็น นะครับ 2 ผมไม่พร้อมที่จะเป็นคุณเกษมสิริสัมพันธ์คุณไกรสรตันติพงศ์ นะครับจากพรรคกิจสังคมตอนนั้นเคยมาหาผมที่บ้าน จำได้ไหมฮะคุณไกรสรตันติพงศ์ นะครับไม่ใช่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้น มาทาบทามแต่ในที่สุดก็ต้องเป็นเพราะว่า ตอนหลังพรรคการเมืองเริ่มมาหาผม นั่งคุยกันอย่างพี่พลเอกเปรมรับตำแหน่งเมื่อวันที่3มีนาคม 2523 นะครับได้อยู่ในตำแหน่งยาวนานถึง8ปีไม่เคยลงสนามเลือกตั้ง เพราะได้เทียบเชิญจากแกนนำรัฐบาลให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีทุกครั้ง นะครับ ทั้งที่เอ่ยวลีว่าผมพอแล้วนะตรงนี้ก็เพิ่มเติมนะท่านไกรสรได้มาทาบทามพลเอกเปรมหลายครั้งนะครับตอนนั้นก็มีกำลังอยู่เยอะแหละ นะครับแล้วก็ต่อมาพลเอกเปรมก็จำเป็นนะต้องขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในขณะยุคต่อมาพอพลเอกเปรมลาออกนะครับก็มีพลเอกชาติชายชุนวัน พลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกชายของจอมพลผินชุนหวัน ผู้นำการรัฐประหารปี 2490 ก็ตามแต่เหมือนเหรียญกลับด้านรัฐบาลพลเอกชาติชายถูกคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือรสช.ที่นำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยึดอำนาจคาเครื่องบิน 430 ที่กำลังเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศเพื่อนำพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะครับไปถวายสัตย์ก่อนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและถูกควบคุมอยู่ 15 วันจึงทำการปล่อยตัวมาไปพำนักที่อังกฤษในระยะหนึ่งนะครับต่อไปก็เป็นยุคของพลเอกสุจินดาคราประยูรนะพลเอกสุจินดาคราประยูรผู้บัญชาการทหารบก ผู้อยู่เบื้องหลังคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.นะครับที่กล่าวต่อสาธารณชนหลายครั้งว่าตนและสมาชิกในรสช.จะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองหลังคืนอำนาจ นะครับแต่กลับลำรับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีจนนำไปสู่การเกิดการเดินขบวนนะครับจนลงเอยด้วยเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ พลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพียง 47 วันและยุติบทบาททางการเมืองต่อมาก็ยุคของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นะครับที่ช่วงที่พลเอกชวลิตหรือบิ๊กจิ๋วได้รับการขนานนามว่าขงเบ้งแห่งกองทัพบก นะครับมีอำนาจสูงสุดในกองทัพในฐานะผู้บัญชาการกองทัพบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุด เขาได้ลุกออกจากตำแหน่งท่ามกลางเสียงเชียร์จากคนจากมือการเมืองนักเลือกตั้ง นักการทหารให้สู่การเมืองอย่างเต็มรูปแบบ และเขาลาออกจากกองทัพ 27 มีนาคม 2533 มาเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวันทว่าเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีโดยไม่มีกำลังสนับสนุนในสนามการเมืองราษฎรทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างการเมืองกับกองทัพหนึ่งในคนทางการเมืองบิ๊กจิ๋วเปิดศึกคือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและพลเอกชวลิตลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2533 ก่อนที่มาตั้งพรรคความหวังใหม่ก่อนจะนำพรรคความหวังใหม่ชนะเลือกตั้งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 2540 ตอนนั้นก็ถูกล่อออกมาจากการเป็นทหาร นะครับแต่ก็ต้องพ้นไปด้วยวิกฤตต้มยำกุ้งจากนั้นบิ๊กจิ๋วก็ยุบพรรคความหวังใหม่ นะครับร่วมกับพรรคไทยรักไทยของทักษิณแล้วลดดีกรี มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีจนถึงพรรคพลังประชาชนและลาออกนะครับจากการเมืองเดือด 7 ตุลาคม 2551 กระทั่งประกาศยุติบทบาททางการเมือง 20 ธันวาคม 2560 ตอนนั้นก็มีการสลายประชาชนนะที่ไปปิดล้อมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่ปิดล้อมที่หน้าสภาอีกยุคหนึ่งก็พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะฮะพลเอกสุรยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 24 มาจากการเชิญของคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือคปค.เส้นทางไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะเป็นนายกที่ประคับประคองสถานการณ์พร้อมลงจากอำนาจหลังจากที่มีรัฐบาลใหม่คือพรรคพลังประชาชนเมื่อปี 2551 ได้รับการโปรดเกล้ากลับไปเป็นองคมนตรี ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่เข้าสู่อำนาจการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 และหลังจากการเลือกตั้ง 24 มีนาคม 2562 ได้รับการกลับเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งในฐานะนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคพลังประชาชนก็เขาโพสต์เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าหลายฝ่ายกำลังมองจุดสิ้นสุดของพลเอกประยุทธ์ด้วยความ ใจระทึก ถ้าไปดู10นายกรัฐมนตรีแล้วไปดูในเชิงประวัติศาสตร์โดยส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์จะไปจบในรูปแบบไหนไปจบเหมือน10นายพลหรือเปล่าที่ผ่านมาจุดจบของ10นายพลนั้นมีจุดจบที่แตกต่างกัน นะครับบางคนถูกรัฐประหาร บางคนไม่ยอมรับตำแหน่งอย่างพลเอกเปรมเนี่ยพอแล้วผมพอแล้วไม่เอาแล้วนะพอสิ้นสุดก็ไม่เอาแล้วไม่อยากจะเป็นต่อแล้ว นะครับท่านลงในเวลาที่ควรจะลงนะครับในขณะที่ บางคนนั้นเกิดการชุมนุมประท้วงขับไล่ ตอนนี้คำพูดที่มีการวิจารณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จะเหมือนจอมพลถนอมจอมพลประภาส หรือพลเอกประยุทธ์จะจบด้วยการลาออกเหมือนพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์จริงๆพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์มีการปฏิวัติเงียบใช่ไหมใช่เรื่องจริง ไม่เงียบแบบดังด้วย นะฮะมีการนำกำลังเข้าไปตบเท้า นะครับพบพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์แล้วก็ต่อมาพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็พร้อมที่จะลาออกแล้วก็ประกาศกลางสภาในการลาออกนะครับแต่ลาออกอย่างสมเหตุสมผลนะว่าง่ายๆ นะครับเป็นการปฏิวัติเงียบใช่ไหมไม่เงียบสักดังเลยล่ะนะครับตอนสมัยนั้นนะต่อมาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับสังเกตว่าจะมีตัวละครอย่างท่านไกรสรตันติพงศ์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ผมนะเป็นอาผมด้วย ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรก นะครับตอนนี้พลเอกประยุทธ์จะจบยังไงคนส่วนใหญ่นะบอกว่าในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องเกิดความรุนแรงนะจะต้องมีการบาดเจ็บ จะต้องมีการล้มตาย จะต้องมีการรัฐประหารปรากฏว่าในเดือนกันยายนนะก็ไม่มีการบาดเจ็บไม่มีการล้มตายโดยเฉพาะวันที่19ถึง20ไม่มีการบาดเจ็บไม่มีการล้มตายไม่มีการรัฐประหาร นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ลาออกนะทีนี้คนก็จับตามองทำไมมีบทความอย่างนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ม็อบกำลังลุกขึ้นมาทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับขณะเดียวกันสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้มันไหวนะครับจุดจบของพลเอกประยุทธ์นะจะเหมือน กับ10นายพลเหล่านี้ไหมฟันธงไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันแตกต่างกันนะถ้าจะดีก็อย่างมากก็เหมือนกับพลเอกเปรมอย่างไรก็ตามจะจบอย่างไหนเนี่ยมันอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์ นะครับพลเอกประยุทธ์เขาพอหรือยังถ้าเขาไม่พอมันก็จะเกิดแรงต่อต้านเกิดขึ้น ถ้าเขาพอในจุดที่พอดีพอดี3ปี4ปี5ปีแล้วพอดีพอดีแล้วแต่เนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เขาจบสวย นะครับอย่างพลเอกเปรมเนี่ยก็จบสวยพอมีการเลือกตั้งใหม่ทุกพรรคการเมืองแห่เข้ามาขอทั้งบอกโอ้พอแล้วป๋าพอแล้วนะฮะก็เป็นที่มาของการพ้นจากตำแหน่งแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้า เป็นองคมนตรีต่อมาก็ได้รับการโปรดเกล้าเป็นประธานองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่9และก็ต่อมาได้รับการโปรดเกล้าเป็นประธานองคมนตรีในสมัยรัชกาลที่10ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ก็ทรงยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษด้วย เรื่องของพลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกจับตามองว่าจะจบด้วยรูปแบบไหนแบบระทึกใจผมเรียนว่าจบไม่เหมือนเดิมนะครับจะจบวิธีไหนอย่างไรเนี่ยสถานการณ์จะเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม นะครับแล้วก็การจบของพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์ เองนะที่จะตัดสินใจว่าอยากจะจบแบบไหนถ้าเดินการเมืองเป็นก็จบสวยเดินการเมืองไม่เป็นก็เนี่ย10นายพลที่ผ่านมาก็คงจะเป็นตัวแบบเป็นอย่างดี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แดนร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดือเมฆาทอแสงเรืองอารามชางามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Santa, the golden sunlight turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Tis sundown, the multicolored dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream. After one I love at sundown. The birds come to find it, a peace they P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. Tis sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown.
โอ้ยยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง เอาเย็น ก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป